ชาวีเปิดการ์ดพี่ไหมอ่ะกัดเลยชาวีเลือกการ์ดไหนเอาไหนเอาไหน เอาไหน โอ๊ย เลือกแล้วชาวีเลือกใบนี้นะคะ ชาวีให้พี่ ชาวีมันขายได้ ชาวีมันขายได้ ปล่อยปล่อยปล่อย เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะว่า ใบนี้คือใครนะคะที่ โดนน้ำลายชาวีเติมไปแล้วนะขอเช็ดมือหน่อยขอเช็ดมือหน่อยนะขอเช็ดมือหน่อยนะ นี่นะคะใบนี้นะคะปกติขายเท่าไหร่สมมติปกติขายกัน200พอเป็นชาวีค่าปุ๊บ เหลือ2 บาทอ่ะชาวีชาวีเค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  โอเคเปิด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  member ผู้นั้นเป็นใคร โอ้ยชาวีกัดพี่อ่ะ ชาวี พี่จะทำงานก่อน โดนชาวีเจอไปแล้วค่ะใบนี้นะจ๊ะใครอยากได้ CF มาเลยนะจ๊ะและใบนี้ก็คือใครที่ชาวีเลือกคือ คุณเนยนั่นเองนะคะ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵，在你面前撒个娇，还有喵喵喵喵。